มาพบกับช่องกฎหมายน่ารู้วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องขายของออนไลน์ 9 พรอเรือ บที่พ่อค้าต้องรู้แม่ค้าต้องเข้าใจ เมื่อวิทยาศาสตร์พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีให้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้เร็วขึ้น การหาข้อมูลต่างๆก็เป็นไปอย่างรวดเร็วแค่ตื่นนอนมาอยากกินหรืออยากได้อะไรก็แค่เปิดโทรศัพท์หรือแล็ปท็อปพิมพ์แล้วค้นหาสั่งเสร็จก็นอนรอที่บ้านได้เลย การซื้อขายออนไลน์จึงได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา เพราะสามารถเข้าถึงคนจำนวนมากได้ง่ายโดยที่ลูกค้าสามารถรอรับสินค้าได้ที่บ้านเลย และการขายของออนไลน์ยังเพิ่มยอดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้อีกด้วย สะดวกสบายทั้งฝั่งคนขายและคนซื้อเลยใช่ไหมละ แต่ก่อนที่จะเริ่มขายของออนไลน์ เราต้องรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะ 1. ขายของออนไลน์ต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่พ่อค้า แม่ค้าออนไลน์ต้องรู้ตามประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องให้ผู้ประกอบพาณิชยกิจต้องจดทะเบียนพาณิชย์ ฉบับที่ 11 พ.ศ.ศาลา 2553 ข้อ 5 มีการกำหนดให้การซื้อขายสินค้าหรือบริการที่ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตต้องจดทะเบียน ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือไม่มีก็ตาม ซึ่งประกาศนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 0.2554 เป็นต้นมาดังนั้นการตั้งร้านค้าออนไลน์จึงต้องไปจดทะเบียนให้ถูกต้อง ถ้าไม่จดจะมีโทษตามมาตรา 19 พ.รอเรือ บ ทะเบียนพาณิชย์พ.ศ.ศาลา 2499 ปรับไม่เกิน 2,000 บาทและปรับไม่เกินวันละ 100 บาทจนกว่าจะไปจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยไปยื่นจดทะเบียนได้ที่สำนักเขตในกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยาเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ตามที่ตั้งของสำนักงานหรือตามที่อยู่ของคนขาย หลักฐานที่ต้องเตรียม บัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแบบคำขอจดทะเบียนพาณิชย์แบบทพ.รายละเอียดเกี่ยวกับเว็บไซต์ เอกสารแนบแบบทพ.กรอก1ใบต่อ1เว็บไซต์ ปริ้นหน้าแรกของเว็บไซต์ วาดแผนที่ตั้งการประกอบพาณิชยกิจ หนังสือรับรองการจดทะเบียนของห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท กรณีจดในนามนิติบุคคล หนังสือมอบอำนาจพร้อมติดอากรสแตมป์10 บาทและสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านให้เตรียม ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านให้เตรียม หนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่หรือสัญญาเช่า สำเนาบัตรประจำตัวเจ้าของสถานที่และสำเนาทะเบียนบ้าน หรือเอกสารสิทธิ์ที่แสดงว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ 2. ขายของออนไลน์นำเข้าข้อมูลเท็จหลอกลวงมีความผิด การขายของออนไลน์นอกจากจะต้องการผลกำไรแล้วยังต้องมีความจริงใจกับลูกค้าอีกด้วย เพราะสิ่งนี้เองที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาอุดหนุนร้านของเราไปเรื่อยๆ การหลอกลวงให้คนอื่นหลงเชื่อโดยนำเข้าข้อมูลเท็จ หลอกลวงหรือทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย นอกจากจะเป็นการทำร้ายลูกค้าทำให้ยอดขายตกเมื่อมีคนรู้ความจริงแล้วยังมีโทษอาญาตามพ.รเรือ บว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ.ศาลา 2550 มาตรา 14 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทด้วยนะ 3. ขายของออนไลน์ต้องยื่นภาษีให้ถูกต้อง การยื่นภาษีเป็นหน้าที่ของทุกคนตามพระราชบัญญัติให้ใช้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรพ.ศ.ศาลา 2481 มาตรา 56 ซึ่งรายได้จากการขายออนไลน์จัดเป็นเงินได้ประเภทที่ 8 ดังนั้นถ้ามีเงินได้จากการขายของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องยื่นภาษีและทำบัญชีอย่างรอบคอบเพื่อยื่นภาษีทั้งกลางปี พ.งงูด0.94 และสิ้นปี พ.งงูด0.90 ให้ถูกต้องด้วยนะ